สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชียวันหวยออกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาถึงแล้ววันที่ เอฟ ซี และน้ำเชียเซียนอาจารย์ทุกท่านรอคอยค่ะ
ครับ
ค่ะเย็นนี้จะได้เฮนะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ
ครับผม
คลิปนี้น้ำเชียสินำเสนอ สะสี่สำนัก สี่สำนักเนาะก็จะมีพอนนทบุรี แล้วก็พอชลบุรี
ครับ
พอเจริญศิลป์ อ่าเราก็ลักลอยค่ะท่านผู้ชม น่านที่เลขสิมาชนกันตัวเดียวสามตัวตรงค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะนานๆที แต่ว่ามีอยู่ในหัน เอ่อ ไปถือกับอาจารย์ที่เพิ่นแตกสามตัวตรงและสามตัวโตด
ครับ
ความหมายถึงถึงอยากนำเสนอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชมเสนอเป็นเพียงแนวทางให้ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ว่า เอ่อ เลขสามตัวนี่เป็นตะเป็นไปได้บ่เป็นตะคือบ่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะเป็นตะคือบ่ แล้วก็น้ำเชี่ยก็มีหลักร้อยมาอีกหลักร้อยก็ยังมา อ่าคือสามตัวของสำนักนี่อีก
อืมแม่นแม่น
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของสี่สำนัก น้ำเชี่ยขัดแล้วก็ เสียง กะ ฝันดีอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขอบคุณข้อมูลตัวเลขอาอาจารย์สี่ท่านก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะเออสี่สำนักค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม เอ่อ ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่ฝันเห็นแม่อีก ค่ะ ฝันเห็นแม่ แล้วก็
ฝันเห็นแม่เป็นไงก็
ฝัน เห็นคนมา มีงานเนี่ยค่ะท่านผู้ชมน้ำเชื่อว่าคนเอาเลยคนเอาเลยอัน แนวอยากแนวกินน่ะนะ
ในบริเวณบ้านเฮาเนี่ย
แม่นค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หรือว่าจะถือรางวัลที่หนึ่ง
โอ้
เอ้าก็เตะเขากูเจ้าของเนาะ
แม่นอยู่
ค่ะ
ฝันเป็นจริงเลยนะ
ค่ะ คือ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ที่เพิ่นว่า เจอกันที่บ้านนำเชียร์วันที่สิบหกตอนเย็น <laughs> เพิ่นสิมาฉลองค่ะท่านผู้ชมเอฟ
โอ้เชิญนะครับผม ครับ
ซี ก็ถืกน้ำเชียร์ก็ถืกน้ำกันเนาะค่ะ
เสาเต็นท์
ค่ะอันนี้เฮาก็มีความคิดความหวังเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ทุกท่าน บ่ว่าไผก็สร้างค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ น้ำเชียร์ไปตามมาน้ำเชียร์ก็จัดคือกันค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมหลักร้อยเนาะ
ครับผม
ค่ะหลักร้อยน้ำเชี่ยกับน้ำเสนอไปแล้วบันมันชนกันศูนย์หนึ่งสามค่ะศูนย์หนึ่งสามอันใดกับบ่แน่บ่นอนค่ะท่านผู้ชมเทียเลขออก สามศูนย์หนึ่งไปจังซี่เอาค่ะท่านผู้ชม เอ่อชนกันที่ ศูนย์และสามหลักร้อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาบานนี้น้ำเชี่ยสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ มาสังเกตเบิ่ง คัดมาเฉพาะที่ว่าเพิ่นเคยเข้าเด้อค่ะ คำว่าเคยเข้าค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ จังพอชลบุรีเพิ่นก็มีสามหาน้ำเชี่ยสรุปไปแล้วนะคะท่านผู้ชมก็เลยมาเบิ่งว่ามันชนกันเลขสามตัวเนาะ
ครับ
พี่น้องบางท่านอาจจะบ่ได้สังเกตค่ะ สามหาสามหา สามเจ็ดสามเจ็ด
ครับผม
นี่ อันนี้คือสองตัวเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาพอชลบุรีออกมาก่อน เอ่อเอาพอเจริญศิลป์ไว้ก่อนค่ะเพราะว่างวดว่างหันพอเจริญศิลป์ เพิ่นได้สี่แปดเพิ่นประกบคู่ เพิ่นเป็นคู่ทาง
แม่นเป็นเลขคู่ทางครับผม
พอนนทบุรีเพิ่นมักเข้าเลขวิ่งบนเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นให้เม็ดเดียวเก้าสามหาเลยค่ะ เพราะว่าเลขอยู่นี่เพิ่นมักจะแตกสามตัวเนาะ
แม่นวิ่นกันสามตัว
ค่ะ วินกันสามตัวค่ะท่านผู้ชม ชนสามหาสามหาสามหา สามหาค่ะท่านผู้ชม พอเจริญศิลป์ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเข้ามาแทรกเพิ่น
ครับ
ค่ะ เอ่อเอาบานนี้ มาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมบานนี้ สิให้พี่น้องเบิ่ง พอเจริญศิลป์เพิ่นมีเลขสามตัวแต่ว่าบ่ชนหมู่เนาะ
แต้มเดียว
ค่ะนี่เนาะโอ
ค้รับ
ย บัดนี้พอเจริญศิลป์พี่น้องจำได้อยู่เนาะว่างวดว่าหันเพิ่นให้สี่แปด ต้องเอาหนึ่งเข้ามาแทรก
ครับ
ค่ะ อ่า เบิ่งสองสำนักนี่ค่ะ
ชนกันแล้ว
สลับกันเนาะกับมาเชียร์
ครับมีเก่าเข้าไปแทรกในหัน
ค่ะ เก้าเก้ามาเชียร์นี่ก็จะเป็นหลักร้อยถ้าถ้าตามสถิติเนาะ
ครับ
ค่ะ ค่ะเอามาเก้ามาแทรกนี่คือจังเอาหนึ่งเก้ามาเชียร์มาแทรกนี่นี่ นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ชนกันค่ะท่านผู้ชม เฮ็ดให้เบิ่งเนาะถ้าพี่น้องมักนอกเหนือนี่ก็จัดเลยแคปเลยค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ จังนี่ก็มีสามเจ็ดที่เก่ามาเชียร์นี่ นี่เห็นบ่ สามเจ็ดนี่
ครับ
ต้องมีตัวใดมาแทรกพอเจริญศิลป์ เพราะว่าพอเจริญศิลป์เพิ่นมักให้เลขวิ่งบนตัวเดียวสังเกตเบิ่ง เอฟ ซี เพิ่นว่าไปแต่หลักร้อย ค่ะ ไปหลักร้อยหลายงวดอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม สรุปชนกันสามเก้าห้า เก้าสามห้าค่ะนี่ก็สามห้า ค่ะ คือสามหานี่ชนกันสามสำนักเลย
ครับ
ค่ะ นี่บ้านนี้แอดบนดินแผ่นฟ้าเพิ่นก็มี สามเก้าห้าคือกัน
แม่น
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ก็มาเชียร์เขียนให้แล้วบัดนี้ พี่น้องเห็นแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ เซลน้ำพอชลบุรีอยู่ค่ะ สามเก้าห้าหลักร้อยศูนย์หนึ่ง สามค่ะท่านผู้ชมศูนย์หนึ่งสามค่ะ ศูนย์หนึ่งสามแคปหน้าจอเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะแคปหน้าจอเลขสายน้ำเชียร์วันหวยออกเพิ่นให้มาแปลกเด้องวดนี้เด้อค่ะ งวดว่าหันเพิ่นให้วิ่งเก่าบนรางเนาะ
ครับ
ประกบคู่ให้เก้าศูนย์ สามคู่หนึ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขไม่ออกนามผู้ใหญ่ไม่ออกนาม ค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียสิลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ให้ถามกันคักๆกันค่ะท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอแล้วค่ะเลขชนกันเม็ดเดียวค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเลขของ พอชลบุรี พอนนทบุรีพอเจริญศิลป์
ครับ
แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเลขหลักร้อยเนาะ
ครับผม
แอดยืนกับตัน แล้วก็เก่ามาเชียร์
ครับ
ค่ะ
เทียบกับแอดบนดินแผ่นฟ้าพร้อมเนาะ
แอดบนดินแผ่นฟ้าค่ะ
มาครบบน
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมโชคดีทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมวันนี้ค่ะ และวันต่อๆไป ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุคนคิดสิ่งใดก็สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกท่าน เอฟ ซี แฟนคลับของน้ำเชียและเก่ามาเชีย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ